การนิเทศและติดตามการเปิดภาคเรียนครั้งที่1ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช2565ณนะโรงเรียนบ้านดงยางนารายสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง